รื่องของการทำมาหากินชิงทองครับแต่ปรากฏว่าด้วยมือเปล่า
อีกแล้ว โอ้
นี่นะตอนนี้กำลังลอยนวลอยู่ครับ
อืม
เผื่อท่านผู้ชมได้ดูภาพข่าวนี้จะช่วยกันตามจับโจรชิงทองอยู่ที่จังหวัดเชียงรายเชียงรายนะครับในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองครับ ห้างทองเยาวราชทวีสินนะครับอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับภาพที่เห็นอยู่นี้ในช่วงเวลาประมาณสักเกือบสองทุ่มแล้วครับนี่นะร้านกำลังจะปิดละเจ้าของคุณอนุพันธ์กิจพิทักษ์ครับนี่นะเก็บข้าวของพอดีมีผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านทำทีจะเดินผ่านไปแต่ปรากฏว่าผ่านครับวิ่งเข้ามาเลยนะนะครับเอาตัวโน้มเข้าไปแล้วก็ชิงทองทันทีครับปรากฏว่าถาดที่ทองที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะมันเป็นแหวนครับแล้วก็เป็นที่เก็บพระด้วยครับเป็น ลักษณะว่าว่าเป็นกรอบพระอย่างนี้ครับแต่ไม่มีราคามากมายนัก นายคนนี้นะครับบอกว่าเมื่อชิงไม่ได้แล้วครับเอี้ยวตัวไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการหยิบสองชิ้นออกไปครับคือเจวเวลรี่ หลังจากนั้นก็เพ่นเลยครับขี่มอเตอร์ไซค์ ฮอนด้ารุ่น Zoomer X สีส้มครับหลบหนีไปทางเส้นทางสนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายตำรวจกำลังแกะรอยอยู่นะครับตอนนี้ว่าหลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงนั้นไปเลี้ยวซอยเลี้ยวอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างเผื่อท่านผู้ชมนะครับได้ดูภาพข่าวนี้ ช่วยกรุณาแจ้งตำรวจด้วยนะครับแต่นายคนนี้รู้ว่าตัวเองได้อะไรมามากครับตามภาพตามภาพที่ปรากฏนี้ครับปรากฏว่าไปทิ้งเจวเวลรี่เอาไว้สองชิ้นครับอยู่บริเวณใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นี่นะเห็นไหมครับมาด้วยมือเปล่าเท่านั้นเองครับเผลอเมื่อไหร่อย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ครับแสดงว่าจ้องอยู่แล้วเผลอปั๊บก็วิ่งเข้ามาท่านผู้ชมดูภาพข่าวอีกทีนึงนะครับพวดปรากฏว่าเห็นไหมไม่ได้ทองเป็นการชิงทองได้มือเปล่าครับแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยไปครับอืม
อืม นี่
อืมครับ
ก็ถือว่าโหดอยู่นะคะ
เออ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง